อีสานก็จะมากินบ่อยใช่ป่ะ
มีคนสู้เดิมพันเยอะ อีสานเยอะ
อ๋อ
ผมเคยต่อยกับคนที่เมื่อก่อนดังๆอ่ะ ใครว่าอยู่สอเพื่อนจิต
แก้วไปเข้าใจไหม
ไปเจ้าไปกินเลย
ผมคุ้นๆว่ะ
ก้าวพายแก้วกินเอ๊ะมัน
อ่า
คุ้นๆว่ะก่อน
อืม
มวยเข่าหรือมวย
ต้องรู้
เดิมพัน
ตอนนั้นเนี่ยตะวันฉายคือว่า เดิมพันเยอะแล้วก็มีแบ็คแบ็คเยอะไงแต่ทีนี้เขา
เออ
อ๋อรู้แท้รู้แท้
เลยจัดมวยจะไปกินไอ้ตะวันฉาย
สอเพื่อนจิตมาติดซอ
แล้วเป็นไงสุดท้าย
อ๋อ
อึ่งมา
เป็นไง
ค่ายอะไรนะกันสอบ
มาหมด
ก็แพ้
อังกฤษ
สอเพื่อนจิตติด
ฮะ
แพ้
ซออึ่งมาก่อนสู้
ใครแพ้
ฮะ
มา
ใครแพ้
อ๋
ต่อยผม
แพ้คะแนน
ใคร
ของ
อ
แพ้อะ
วิเชียนอะไรเงี้ยสู้มาต่อยเยอะ
โอ้ยถามทำไมบัง
อ๋อซุ่มมาต่อยจะไปกินน้ำมันกันที่
ใครแพ้
พายแก้วแพ้
พัทยานะ
ใช่
ตะวันฉาย
อ๋อ
ผมต่อยอยู่เทพประสิทธิ์เมื่อก่อนเป็นเมื่อก่อนเทพประสิทธิ์
ก็ไม่บอก
ใช่เวทีเทพประสิทธิ์
เป็นเวทีมาตรฐาน
อืม
คือยอดมวยทุกคนต้องผ่านเวทีนี้
ใช่ผมก็เคยไปชกสามสี่ครั้ง
มวยเด็กนะตะวันฉายมวยเด็กต้องต้องผ่านเวทีตะวัน
ที่ที่ที่พัทยานะ
ใช่ครับยอดมวยทุกคนต้อง
ใช่
เทพ
ผ่านเวทีนี้
ใช่จริง
มวยมวยเด็กต้องผ่านเทพประสิทธิ์
เวทีเทพประสิทธิ์ใช่
ผมเป็นรุ่นสุดท้ายเลย
ใช่
รุ่นที่ดังรุ่นสุดท้ายเลย
อืม
รุ่นที่ว่ามวยซุ่มมันกินเยอะที่สุด
มันจะมี
ครับ
ใคร
คือตะวันฉาย
บอกหมูรู้แท้อีหลีเลยใช่ไหมกัน
มวยซุ่มเอา
ใช่ต่อยกับลูกแกพาย
อืม
ผมผมเดินสายนี่แทบทุกทุกภาคเลยนะ
แก้ว
อ๋อ
คือมวยผม
แต่ถ้าไปต่อยนะ
แท้แสงมณี
แล้วรู้อีก
ถ้าไปต่อยพัทยานะ
ได้นะ วัน
อืม
แล้วไปซ้อมเนี่ยเลย
ประเด็จกิจบางโพแท้แสงมณีถามมันดู
จริง เพราะแม่งมีมวยแบบไม่เชื่อนะ
เอาการการแต่พูดถึงแถ แถวไหนก็จะไปซุ่มกินกันอย่างนี้ไหม
ใช่
คือเทพประสิทธิ์ผมผมจะดังอยู่พัทยา
มี อ๋อเขาเลย
คือมวยตัวนี้ จะเป็นมวยพัทยาพัทยาแล้วทีนี้ทุกคนอ่านกินเข้าใจไหมครับว่าอ่าน
อืม
ใช่ผม
กิน
เออเออจิมาเน่าสิ
เป็นคนอ่อน ฝีมือในไม่แข็งแรง
เออ
ไอ้ตอนเด็กผมตอนเด็ก
อ่อนแอ
อ๋
คือมวยฝีมือไง
ผมดูตอนเด็ก
แต่ไม่
อ
ตอนเด็กผม
แข็งแรง
เออ
ดูต่อยตอนเด็กผม
มวยฝีมือ
แต่
ดูต่อย
ใช่
เอาตัวรอดเก่ง
เอาตัวรอดเก่งไว้แต่ เหมือน
แต่
เอาแต่ว่าแต่ว่าเอา
ร่างกายแบบว่า
ไม่มีไม่แรง
มันไม่ค่อย
ลูกชายเจ้าแพ้ป่ะ
ใช่เอาตัวรอด
แพ้คะแนน
เออ
ฉลาด
เอาปันมันสัมผัสข่าวว่า
แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนไม่ได้หุ่นแบบนี้นะผอมแห้งนะ
อ๋อแม่
โอ้
ผอม
ง
ย
แห้งดูไงแม่งแม่ง
ไม่
พูดยังไงก็มันมันต่างกันเยอะไงเข้าใจไหมบังครับว่าเมื่อก่อนเป็นเก่งเก่งตอนนี้มันซุปเปอร์สตาร์มันต่างกันเข้าใจไหม
พูดเรื่องพูดเรื่องตอนสมัยเด็ก อ่า รอพร้อมมาเตีย
ใครบอกนี่ก็เก่งทำไมมีอะไร
รอ
อุ้ยปากนี่เนาะ
เออแล้วบอกซูเปอร์ตายเดียวไม่เก่งกันคอยดูเลย
อ๋อกันแสดงว่าอยู่พัทยาเราก็มีแต่คนจะจ้องมากินน้ำพันนะ
กิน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 ใช่ใช่อันนี้ถูกต้อง
ใช่ครับเออ ที่ใต้สู้มากินเยอะเพราะว่าที่พัทยาจะมีผมแหละที่
อีสานอีสานก็จะมากินบ่อยใช่ป่ะ
มีคนสู้เดิมพันเยอะ อีสานเยอะ
อ๋อ
ผมเคยต่อยกับคนที่เมื่อก่อนดังๆอ่ะ ใครว่าอยู่สอเพื่อนจิตดังๆคนหนึ่งที่จอมรัตพันธ์
ไอเดช
อ่านั่นเอง
เดชสอนจิต
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ตอนนั้นเดชพาไปกินไอเดชก็อยู่อาจารย์จงรัก
เดทป่ะ อ๋อ เอาแล้วตอน
เสมอเสมอ
ไม่ไม่และและและเดชสองพันกินเราแพ้ชนะสมัยนั้น
นานแล้ว เสมอเสมอชิงกันขึ้นไปเป็นรองสองหนึ่ง
บ่
ใช่
แล้วมีแต่เดิมพันทีละสองสามแสนนะสมัยนั้น
ใช่เดิมพันเยอะต่อยกับใครนะ
เดิมพันเยอะ ตอนต่อยไอเดชนะคืออาจารย์จงรักศักดิ์
อ๋อ
ต่อย
นนหัน
อยากรู้นะ
คุมไป
โอ้กูสั่งรู้เรื่องอีหลีตัวนี้
อยากเอ๊ะเอ๊ะอยากรู้นะต่อยใครที่ที่ว่า
นึกว่าไม่ได้อืม
ไว้
ดูแบบว่า
คือ
ยากสุด
เซตสอนจิตนี่ผมอยู่สอนจิตนะ
อื
อยู่กับไอ้
ม
สู้ไหม
ไอ้
ฮะใช่เหรอต่อย
นายเสถียรนะ
ต่อยสู้ไม่ได้เหรอ
อืม
เชื่อไหมว่าฉลอง
มันยาว
นายเสถียรนั่งอยู่นู่น
เจ็บคนเดียว
ผมอยู่นี่ต้องคลานเข้าไปหานะครับ
เราไม่มีหนังเรานอกไม่เป็นไรจบละ
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะอันนั้นบ่เป็นนะแต่ว่าเคยเห็นตะวันฉายตั้งแต่น้อยเลยว่าที
โอ้เห็นตั้งแต่เด็กเอาไป
เขาเตะ
เออ
ซุ่มกิน
ลูกชายแก
อะไรนะ
เตะลูกชายแกอยู่
<laughs> เออ
เออเขาติด
ไม่อยากพูดเป็นคนคือเวลาใครดูผมต่อยเงี้ย
เสียไปเสียไปร่วมสองหมื่น
เอาเดิมเดิมพันเท่าใดตอนนั้นที่ว่าตีตะวันฉายจำได้บ่
ข้างละหมื่นเจ็ดหรืออะไรนี่นะแต่แต่ไม่
มาแล้วคือ
อ๋
ถึงสองหมื่นแต่
คือใครมาดูผมต่อยอ่านกินผมผมจะแบบออนแอนแบบว่า
อ อ่า อ๋
เออ
เออจะเนียน
เออดูแบบ
คือเขา
พอจะ
อ
เออ
คิดว่ากินได้ไงเ
อ่า
อืม
ขาเลย
แล้วเดี๋ยวก็หมดแรงแต่ผมพลิกตลอด
เขาเลยเอาพายแก้วไปเข้าใจไหม
ไปเจ้าไปกินเลย
ผมคุ้นๆว่ะ
กาพายแก้วกินเอ๊ะมัน
อ่า
คุ้นๆว่ะก่อน
อืม
มวยเข่าหรือมวย
ต้องรู้ต้องรู้
ส่วนมากจะเอามวยเข่ามากินผมมวยฝีมือพูดฝีมือ
ใช่คือ
เออ
เข่าอ่ะ
และ
แต่วันฉายเป็นมวยฝีมือข้างเชือกใช่ไหมแต่เขาจะเอามวยเข่าพายแก้วไปกินพายแก้วตอนนั้นกำลังแข็งแรงเนี่ย
เออ อ่า เออ
ชนะมาทุกตัวนะภาคอีสานเนี่ยชนะกำพลชนะไอ้ไอ้นี่หมดมาหมดเลยนะ
กำพลด้วยเหรอ
อ๋อชนะกำพลชนะไอ้นี่ด้วยนะ
กำพลกันรู้จักไหม
เฮ้ย
กำพลเล็กอบตคำพีทำไมจะไม่รู้จัก
<laughs> อ๋อ
ใครบอก
อ๋อรู้แล้ว
เอาเอาเคยมาอยู่กับเราเคยมา
เคยอยู่ที่นี่
ก็อยู่นี่เลยอ่ะ
อยู่กับเราเคยมาอยู่กับ
อ่า
เออ
เราสมัยก่อน
คือไอ้พวกประเภทนี้
เออ
พายแก้วหักคอกินดิบหมดเลย
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะเฮ้ย
อ้วน
ไปถามได้
เฮ้ย
ผมทำมวยไม่ใช่ธรรมดา
แต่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 
เอออ๋อไปเจ้าหากว่าที่
ไอ้โชควิชาเนี่ยจากขี้หมาผมทำได้แชมป์หมด
อย่าเมาดิอย่าเมาคุยดิโอ้โห
ผมไม่ได้เมาคุยพูดความจริง
อ่า ไม่แต่แต่แต่คือว่า ตอนสมัยตะวันฉายต่อยเนาะอันไม่เคยเห็นตอนเด็กแต่เคยเห็นแต่ต่อยตอนประมาณเกือบร้อยวันกับจริงซัง
นานตอนเด็ก
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นเคย
สมัยนาน
น้อยแต่ว่าฉายท่านท่านไปพัทยาใต้จะรู้เลยว่าเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์นะ
อื
รุ่นเด็กนะ
สามสิบกิโล
ม
เออสามสิบกว่าโลเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์นะ
สามสิบสอง
ต้องการต่อยตั้งแต่สามสิบเออพัทยา
ต่อยตั้งแต่สิบเก้าโล
โอ้ยสิบกว่าโลรุ่น
เออแล้วก็เดิมพันตลอดใช่ไหมที่พัทยา
อ่าก็มีหัวเข่าเสียไปข้างหัวเข่าเสียไปหกเดือน วิ่งขึ้นต่อ
เคยเสียเดิมพันสูงสุดเยอะไหม
แต่วันฉายแทบจะเลิกมวยครั้งหนึ่งนะที่ที่ที่ได้ยินข่าวนะอันนี้คือเรื่องจริงนะใช่ไหม
แสน หัวเข่าเสียหัวเข่า
ใช่เหรอ
อืม
เสีย
อันนี้เรื่องจริง
ตอนที่หัวเข่าเสียแล้วกลับมาต่อยกับมังกรทอง
อืม
โอ้ไปโดนอะไรโดนต่อยใคร
มังกรทอง
ไม่รู้อยู่ดีหัวเข่าแป๊บต่อยกับมังกรทองแล้วแพ้ไม่มีแรงไม่ได้ตอง
ต่อยใคร โอ้
ตอนฉายจริงๆเราเลิกมวยห้องข้าวตอนนั้นที่ว่าทีมงานเราอยู่
หัวเข่าเสียสองครั้ง
ก็แสดงว่าตอนเด็กมีแต่คนจ้องมากินน้ำมันนะ
ไอ้
เยอะ
บอกใช้คำว่าช้ำคำมาเยอะเลยเนาะ
ใช่ผมมีผมผม ผม มีแบ็คเดิมพันตลอดใครต่อยผมคือเดิมพัน
อืม อ๋อโอ้ย
เบน
ได้เสีย
เสร็จของวันแล้วรู้เลยว่ามีแบกเดิมพัน
ขี้หมูขี้หมาคือหมื่นขึ้นกินกินได้สบายเข้าใจไหมทีม
อื ม
แล้วกินได้ป่ะ
งาน
<laughs> เออครับ
ฮะ
กินได้ไหม
อ๋อจะมีคนที่ว่ารอเล่นกันอยู่แล้ว
แพ้บ้างชนะบ้างเข้าใจไหมบาง
มีครับมี
มันไม่ได้เก่งเสมอไปมวยใช่ไหม
อื ม
มีผมเคยต่อยกับใครผม
ที่ผมพูดคือพูดความจริงผมไม่ได้เอาแบบว่าเรื่อง
บิวก็เคยต่อยเที่ยวยักษ์
คุณเอกก็ถูกอีกอ่ะ
ฮะ
มังกรทอง
คุณเอกก็ถูกอีก
ใครใครนะเชี่ยวพยัคฆ์
เอออยู่ก๊อฟเลย
เที่ยวยักษ์เคยต่อย
อ๋อน้องน้องอันนี้บ่ อ๋อ
ตอนเด็กรุ่นรุ่นอะ
หมดแล้ว
เยอะอะต่อย
ชนะไหมการชนะไหมสมัยนั้น
เที่ยวยักษ์อะ
เออ
ต่อยห้าไฟท์
อะไรอ่ะเบียร์
โอ้ห้าเลยเหรอ
ฮะ
ไม่มี
ก็ต้อง
อ่ะพี่หลองอ่ะ
ห้าครั้งเลยเหรอ
หมดแล้วโอ้ไม่มีตังค์
ต่อยห้าไฟท์ไม่มีคู่ต่อยแล้วมีแต่เขี้ยวยักษ์ที่ต่อย สู้ไม่ได้เลยเฮีย
อืม
ใช่เหรอซื้อไม่ได้เลย
สูงสูงที่ผาย
อ๋อเคยต่อยเชือกพยัคฆ์ห้าครั้งเลย
เราไม่มีในกันนอกสู้ไม่ได้ยาวจัด
ชนะกี่ครั้ง
ชนะศูนย์
ไปห้าครั้งเลย
แพ้ห้าครั้งสู้
โอ้โห
อยู่กับเชือกเดียวสู้ไม่ได้
ตะกี้แกมาเก่งเนี่ย
เอา ไม่ไม่คือคือแพ้เชือกพยัคฆ์ในห้าครั้งเลย
สูสีแค่แค่สูสีแค่สองสามครั้งเองสูสีแค่นิด
อ๋อ
อืม
ซื้อไม่ได้เลยอ่ะ
หน่อยแล้วสู้ไม่ได้อยู่กับเชือกเดียวเก่าที่หมายเก็บวุฒิเก่ง
ตะกี้มาเก่งยัง
อืม
เราในเราไม่เก่งไง
สิ เขาจะพูดหรอ
บ่ปานไหนฝีมือซื้อแต่ว่า
เออฝีมือใส่ซื้อนะตะกี้บอกว่าอยู่อยู่ทางเสื่องนะ
ตอนชนะอัน
แต่ว่าฉายเมื่อก่อนไม่เก่งนะ
ชนะแก้วยังนะแล้วมันไปสัมภาษณ์ว่าพ่อมันตาย
ใครแกเอาว่านะโอ้ยเตะปากมันเดี๋ยว
เออนั่นแหละพ่อมัน
แต่แพ้จริง
เอ้า
แพ้แต่ว่าฉาย